ค่ะรบกวนให้พี่ช่วยแนะนำตัวกับเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อจิรพรอนันทนวัฒน์นะคะ อยู่ฝ่ายวิจัยธรณีวิทยาและวิศวกรรมปิโตรเลียมนะคะ สถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทค่ะ
ค่ะ การอบรมในครั้งนี้นะคะของเราก็คือ ไอ ที Security Awareness นะคะอยากทราบความรู้สึกพี่ก่อนเข้ารับการอบรมค่ะว่ารู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้ามาอบรมนี้นะคะ ก็คือเราก็อาจจะไม่เคยใส่ใจในเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานด้านคอมพิวเตอร์ต่างๆเกี่ยวกับ ไอ ซี ไอซีที นะคะ ไอ ที ที่เราทุกวันนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวเชียว ก็ทำให้เราได้ อ่า ก่อนหน้าเนี่ยก็ เราอาจจะแบบว่าละเลยกับการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลของเรา การใช้งานต่างๆอะค่ะ ซึ่งเราคงไม่ ไม่ ไม่ทราบมาก่อนนะคะ
ค่ะแล้วหลังจากที่เข้ามาช่วงเวลาสามชั่วโมงที่ผ่านมาได้อะไรบ้างคะ
ก็ได้ เอ่อ รับฟังเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเกี่ยวกับ เอ่อ การต่างๆนะคะ ที่มีผลต่อการบังคับใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ ว่าจะมีผลยังไงบ้างถ้าเราเป็นละเมิด อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เรามีความผิดได้โดยที่เราไม่ทันได้ ได้ ได้ป้องกันไว้ได้รู้ตัวก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วก็ อ่า หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นการสาธิตเกี่ยวกับการแฮ็กข้อมูลต่างๆค่ะ ก็ได้เห็นว่าแฮกเกอร์เขาทำงานยังไง เราก็จะได้ระวังไว้ว่าเราไม่ควรจะไปทำอะไรที่ทำให้เขามาสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้นะคะ แล้วก็ ก็ได้เห็นตัวอย่าง
ชอบตัวไหน
ค่ะ ตัวที่ชอบสุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่สิบอะค่ะ ซึ่ง
อ๋อ
ได้ ได้เห็นว่าจากการสาธิตเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรจะรับไฟล์แปลกๆ ซึ่งถ้าเราคลิกไปโดยที่เราอาจจะไม่ทันคิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มันก็อาจจะทำให้เรา <laughs> ได้รับผลร้ายๆตามมา
ซึ่งปกตินี่เคยเอาคอมพิวเตอร์ไว้ในห้องนอนไหมคะ
ค่ะซึ่ง ก็ ก็เอาไว้อะค่ะ แล้วก็บางทีก็เปิด เอ็ม เอส เอ็น อะไรทิ้งไว้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยทราบว่าการที่เราไปคลิกรับไฟล์แปลกๆเนี่ยจะทำให้เขาสามารถมาดูว่าเราทำอะไร เห็นภาพเราในห้องนอน
ค่ะ
หรือว่าเรากำลังทำอะไรกับหน้าคอมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้ก็คือ
ก็หลังจากนี้ก็คงระวังมากขึ้น แล้วก็คิดนิดนึงก่อนที่จะคลิกไฟล์แปลกๆมากขึ้นนะคะ
แล้วยังจะอยากเอาคอมพิวเตอร์ไว้ในห้องนอนอยู่ไหมคะ
ก็คิดว่าก็คงยังไว้อยู่เพราะมันก็จำเป็นบางทีเราก็ทำงานนะคะ แต่ว่าก็คง
โอเคค่ะแต่ว่า
ก็คง
เราก็จะมีวิธีป้องกันให้มากกว่านี้นะคะเอ่อทางทีมงานก็อยากจะให้
ป้องกันค่ะใช่
เอาข้อมูลที่เราได้แนะนำนะคะไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ค่ะ ก็คือได้ประโยชน์จากการเข้าฟังอบรมครั้งนี้มากทีเดียวค่ะ
นะคะ ค่ะเอ่ออยากจะให้ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในครั้งนี้ค่ะ
ก็คิดว่ายังไงทาง ไอซีที ก็คงมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดครั้งนี้พลาดไปก็ครั้งหน้ายังมีโอกาสค่ะ ก็สามารถเข้าร่วมได้คิดว่า เอ่อ การเข้าอบรมเนี่ยก็จะให้ได้เทคนิคต่างๆที่เราสามารถนำไปใช้งานได้จริงค่ะ ก็มีประโยชน์มาก ก็ขอเชิญชวนค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เข้าอบรมให้มาเยอะๆค่ะ
ค่ะ ค่ะทางทีม ไอซีที นะคะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้มาให้การบรรยายในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ